เดินทางไปต่างจังหวัดทุกคน ตอนนี้เราถึงโคราชลำตะคอง ฝนตกมากๆเลยค่ะทุกคน ฝนตกแรงมากๆเลย
ขึ้นเส้นมอเตอร์เวย์ที่สร้างใหม่
อันนี้เราวิ่งเส้นบนมอมอเตอร์เวย์เส้นที่สร้างเสร็จใหม่ๆนะคะทุกคน ฝนตกหนักมากๆเลยค่ะทุกคน ฝนตกมาสักระยะหนึ่งแล้วค่ะ ฝนตกหนักมากๆเลยทุกคน ตอนนี้เราถึงโคราชแล้วนะคะ ลำตะคองเดินทางจากกรุงเทพนะคะ มุ่งสู่อีสานค่ะทุกคน เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะทุกคน บ๊ายบายค่ะ